และชินี่ไม่เป็นเธอตัดใช่ไหม
ฉันไม่ได้ตด
เธอตัด
ฉันไม่ได้ตดปากดีนักใช่ไหม
ไม่จริงเธอตัด
ทหาร จัดการ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้โห เอ้ยเอา
ไอ้เค้กโตพอตัวหนุ่ม
สวัสดีฮะ
แม่แอน น้องเกดน้องกาย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองสปลิตที่โครเอเชียเหมือนเดิมนะคะ
<laughs> ขึ้นบันไดไปไหนกันคะ
ที่เรายืนอยู่จุดนี้ก็คือป้อมปราการของชื่อว่าอะไรนะ
ค่ะ คริสค่ะ
คริส
อ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะนี่อ่านเป็นภาษา
KLIS ก็มันก็ต้องออกเสียงงี้ป่ะภาษาอังกฤษอะคริสแต่ว่าถ้าภาษาอื่นไม่รู้อะ
คริส
เจ๊แก
เดี๋ยวเราไปดูกันป้อมนี้เนี่ยเป็นป้อมที่
มันทำอะไรกันคะ
ใคร
โด่งดังในเรื่อง Game of Thornes นะคะ เป็นฉาก
อ๋อ
Game of Thornes
เกมอัพ
อ๋อ
ฉากที่ราชินีมังกรหรือราชินีแดเนริสทาเกเรียนนะคะ
ราชินีค่ะ
มาเขาเรียกว่าไงมาปลดปล่อยความเป็นทาส
อ๋อที่นี่นะฮะโอเค
จะบอกว่าจริงๆอันเนี้ยฉากที่เซตเรื่องเนี้ยเขาแบบเหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มันมีการใช้ทาสมาก่อนอะไรเงี้ย
เจ๊ แกเจอลูกกันเนี้ย
อ๋อนี่ไงเจ้าพวกทาสเจ้าพวกทาส
พอ
ไม่ยอมทำงานเหรอ เครียดเลยมามะ เครียด
พอเขาแบบว่าอยากได้กำลังพลเยอะๆเขาก็เลยมาประกาศเลิกทาสที่นี่ค่ะ
ฮะ อ๋อแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันฮะว่าจะเหมือนในหนังหรือเปล่านะ ป้อมด้านบนนี่ไง นี่ตรงนี้ค่ะขึ้นมายังไม่ถึงปราสาทเห็นอะไรคะ
เป็นจุดชมวิวที่เรียก
โอ้โห
คือดีงามมาก
ตรงนี้คือเมืองสปิทใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
นี่ให้ดูโอ้โห
เออ
โอ้โห เกสระวังตกไหมนะฮะเกสอ๋อเกสโพสรอเลยครับหมามาดูสิทำอะไรไกไหนทำอะไรเมื่อกี้ทำให้ดูดิ ฮะ เขินเขิน เตรียมแพงเมืองแล้วค่ะมามา <laughs> ซ้อมใช่ไหมว่าป้อมมันจะแข็งแรงไหมใช่ไหม ฮะ ตายแล้วไปตีกำแพงเมือง
ไหม
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊ามามาเดินทางนี้นะส่วนเกสกายปีนขึ้นไปนะฮะ
เนอะ
อะไรคะเกส
หอย
หอยเหรอ
หอยแครงมาก
ลายสวย
เฮ้ยทำไมมีหอยตรงนี้ด้วยอ่ะแปลกใจจังเลยอุ้ยชนแล้ว
ตรงนู้นนะตรง นู้นมีเป็น10ตัวเลยปะ
หรอทำไมอ่ะฮะหอยมันมาอยู่ทำอะไรตรงนี้ฮะ ฮะมามาลองจับขึ้นมาหน่อยได้ไหมฮะ
มันคือหอยทากปะ
เนี่ยหอยตรงนี้ก็จะมีเยอะแยะ มีตัวมันอยู่ข้างในป่ะ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
มีอ่ะเออแปลกนะทำไมมีหอยตรงนี้ได้ฮะ ไปกันแล้วนะคะ
โอ้ร้อน ตอนแรกยังว่าหนาวแต่
เดี๋ยวดูก่อน ที่มันหนาวแดดมันออกอะไร อ๋อนี่ไงปราสาทจำลองค่ะ เรามาดูก่อน ว่ามันจะขึ้นตรงไหนได้มั่งเราอยู่ไหนคะ เราน่าจะอยู่ตรงนี้
เหรอ
เนี่ยเราขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ไง เพราะป้อมมันไปไกล นี่แหละฉากที่เขาถ่ายน่าจะตรงนี้ นี่ ย้อนขึ้นมาเดี๋ยวไปดูกันฮะนี้หรือเปล่า ดูไม่ออก เท่าไหร่ นี่ไงฮะหม่าม้ามองอะไรฮะ
มอง
หม่าม้ามองคนอาบน้ำอยู่เหรอ
บ้า
ไม่ใช่อ่ะ เกสทำอะไรคะ เกสเอาขาดคือทำไมตรงนี้ฮะ มันใช่เหรอคะ นี่คือน่าจะเป็นจุดสูงสุดของปราสาทเนาะ
ใช่
ของป้อมปราการนี้ก็ วิวค่ะวิวก็สวยเหมือนเดิมค่ะ ธงชาติโครเอเชียว่าถ่ายตรงไหน
ไม่รู้ค่ะเปิดมือถือดูก่อน
<laughs> มันดูยากเนาะ
อืม
ตรงนู้นมีนี่ด้วยค่ะ มีอะไรปืนใหญ่ใช่ไหม ดู อันนี้เป็นเดี๋ยวไปดูปืนใหญ่กันดีกว่า มันดูยากเหมือนกันนะตรงไหนเป็นจะเป็นบริเวณฉากที่ก็มีคนยืนเยอะๆ
น่าจะถ่าย ใช่แล้วเป็นแบบทาสยืนต่อแถวต้อนรับ
ใช่ไหม ส่วนราชินีมังกรทำไงฮะ
เนี่ยยืนอยู่นี่ เดี๋ยวต้องมาย้อม
<laughs> ไหนเรียกมังกรมาหน่อยค่ะ
ไปกรบสี ไปกรบสีให้เป็นสีบรอนซ์กัน
<laughs> จบสิ ต้องไปทำนมด้วยค่ะไม่ใช่ <laughs> อะไรกันตรงนี้ค่ะดูค่ะ
กายระวังตก
นี่ค่ะเป็นไงคะโอ้ เอาคอพาดเข้าไปค่ะ เดี๋ยวจะให้หม่าม้านะฮะ
ไม่เอาอ่ะน่ากลัว
เนี่ยในหนังก็มีคนตัดหญ้าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ <laughs> นี่ฮะอ๋อน่าจะแถวนี้แหละค่ะ ก็คือฉากของ Game of Two Madame <laughs> เนี่ยเด็กๆประจนภัยใหญ่เลยต้องหยิบกิ่งไม้ขึ้นมาทุกที่เลยมาทริปนี้เนี่ยฮะนี่สู้กับใครอยู่ฮะนี่เป็นดาบใช่ไหมป๊าป๊ารู้ ฮะ เป็นดาบ
อันนี้เป็นมือหนู
จับนักโทษไปขึงเตรียมประหารดีกว่า ชั่นราชินีเดินลงมา ยังเฉิดฉายหน่อยยังเฉิดฉายหน่อยทำท่าเหมือนเครียดที่เห็นทาสเยอะเกินไปเห็นทาสเยอะเกินไปเราจะต้องปลดปล่อย แต่เราแอบปวดขี้นิดนึง แอบตดได้เงียบแอบตดเงียบ
ทำอะไร
ที่ปรึกษาเดินมาเห็นราชินีตดเหม็นเหม็น
มิน
เหม็นแล้วเหม็น ทหารบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วขอลาออก <laughs> นี่เป็นไงฉากอย่าลืมมาตามรอย Game of Two Madame กันแถวนี้นะคะ
ต้องเดินแบบคอเชิดเชิดตั้งตั้ง
ราชินีสรุปตดจริงใช่ไหมเมื่อกี้เขาเหม็นนะฮะ
ไม่
เหม็นจริงเหม็นเห็นไหมทุกคนเป็นพยานได้กลิ่นนี่ออกจากกล้องมาเลยค่ะ
พูดถึงตดหนูตดแล้วเนี่ย
เอ้าทำไมอย่างนั้นนะ โอ้ย มาเลยเจ้าชายอัศวิน action อัศวินเดินลงมานะครับคิดว่าวันนี้จะต้องไปต่อสู้ในสนามรบแต่ว่าตัวเองนะครับเมื่อคืนเป็นไง ฉี่ราดที่นอนมา
ไม่
รู้ <laughs> เดี๋ยวดิแสดงตามผู้กำกับบอกสิ ก็เลยรู้สึกผิดนิดๆคิดว่าคิดใช้ความคิดแต่ว่าเดี๋ยวกลับไปจะต้องซักผ้าปูที่นอนยังไงให้แม่ไม่รู้ ทีนี้เดินลงมาแล้วค่ะกำลังคิดว่าวันนี้จะไปช้อปปิ้งฮะ ช้อปปิ้งที่ไหนโอ้เสียหลักค่ะราชินีเสียหลักอ๋อราชินีเสียหลักครับเพราะว่ารองเท้าเก่าแล้วอยากจะไปช้อปปิ้งคู่ใหม่นะมานี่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 ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนมา เกดเอาอะไรมาคะ
ต้นไม้ใหญ่
เอามา อันนี้เป็นห้องอะไรครับหม่ามะ
ไม่รู้
น่าจะเป็นหอคอยในการต่อสู้อะค่ะ ก็จะมี เห็นออกไปก็จะเป็นวิวเมือง ส่วนด้านนี้ก็น่าจะไว้ยิงธนูกับต่อสู้กับคนที่ต้องการมาบุกปราสาทนะ เอ้ยโอ้โหตายแล้วตายแล้วทำไงอะ <laughs> โอ้โหแทงเลยเหรออันนี้ถืออะไรมาฮะ ฮะ
เอาไว้ตุบ
ไม่ขวาดเอามาลบอ่ะ อะไรฮะข้างในนี้ค่ะ
เก็บอาวุธ
โอ้นี่สมัยก่อนก็เริ่มมีปืนกันแล้วนะคะ มีปืนค่ะ นี่ โอ้นี่เกาะนักรบสมัยกายุคกลางนะฮะ อัศวินเกาะเหล็กค่ะ เขาก็ถืออะไรคะถืออันนี้ถือเขาเรียกอะไรนะหอกใช่ไหมบนหลังไม้ทีหนึ่ง อุ้ยคนสมัยก่อนนี่ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ ฮะ ไหวไหมคะ โอ้ยชุดเขาแบบออกแนวอะไรดีเนี่ย โคแอดนิดนึงนะ โคแอดโครเอเชียไงชาวโคแอด มีพกปืนเนี่ยจริงๆเหมือนชาวม้งบ้านเราเนี้ยนะ อุ้ยนี่ดาบมันนี้พิเศษค่ะ
ลอยได้
อ๋อมันมีที่ประชุมที่แขวนเฉยๆนี่ดาบ Game of Thornes หรือเปล่าฮะ นี่ดาบจอห์นสโนว์หรือเปล่าครับหมามะ ไม่ใช่หรอกครับ อันนี้อะไรฮะอ๋อฉากตรงนี้อ่ะที่ราชินีคาลิซีเดแกเรียนนะฮะนี่เดินมาทางนี้อ๋อยังไม่ถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะให้เดินไปก่อนนะโอ้ มีป้ายเอาเราหากันตั้งนานเนี่ย <laughs> ในที่สุดเขาก็บอกกันง่ายๆจริงๆก็คืออยากให้ดูว่าฉากตรงนี้เขาถ่ายด้วยฉากอะไรบ้างนี่
อันนี้ตรงเมื่อกี้บันไดที่มัน
ใช่ใช่ตรงเดินใช่แล้ว
เธอตดใช่ไหม
ฉันไม่ได้ตดเธอมาว่าฉันได้ยังไง
ไม่จริงเธอตด
บางอาจมาว่าฉันใช่ไหมทหารจัดการ
เฮ้ย ต่อสู้กันแล้ว อุ้ยโอ้โอ้โห เอ้ยเอา
เอ็กซ์เตอร์พาตัวหนึ่ง
จับมันไป
จับมันไปประหารเดี๋ยวนี้
<laughs> มานี่มาโดนประหารเดี๋ยวนี้ มานี่มีลานประหารด้วย <laughs> มาดู
ตลกอ่ะ
เอาเข้ามา ทหารเปิดเครื่องตัดหัวสุนัข มาเอาแขนมาเกต วางดาบก่อน
เอาแขนมา
วางลง
ไม่เอาอ่ะร้อนอ่ะ
เอา หัวลงมา
ร้อน
ไม่เอาเร็วๆแสดงละครแป๊บเดียวจบแล้ว เร็วๆเอาลงมา ทหารจับเรียบร้อยไหม
จับเรียบร้อยแล้วนี่หนูไม่ใช่หมา
จัดการเอามีดสับคอมันเลยเอางี้ดีกว่า มันน่ารักเกินไปเดี๋ยวข้าเลี้ยงเองเอามา
3 4 action
ราชินีว่าสิ่งเธอตัดใช่ไหม
ฉันไม่ได้ตด
เธอตัด
ฉันไม่ได้ตด
ไม่จริงเธอตัด
กาว่าดีนะใช่ไหมทหารไปจัดการ
โอ้สู้กันแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอา ชั่น
ราชินีว่าสิ่งเธอตัดใช่ไหม
ฉันไม่ได้ตด
เธอตัด
ฉันไม่ได้ตดปากดีนักใช่ไหม
ไม่จริงเธอตัด
ทหารจัดการ จัดการ
ไอ้เค้กตัวพอตัวหนุ่ม
ทหารจับมันไปประหารชีวิตเดี๋ยวนี้ ไป เดี๋ยวฉันเปิดนี่ให้เอง เอามือเข้ามา หัวเข้ามา เข้ามานี่ค้างพาดไว้ เงยหน้าขึ้น
ไม่ใช่หมานะ
ค้างไว้อย่างเงี้ย5 ชั่วโมง
เฮ้ย
ปิ้งสู้กับพระอาทิตย์ แต่เปลี่ยนใจละน่ารักเกิน ฉันเลี้ยงไว้เองดีกว่า
ออกมาออกมา
เอาไหม
เอา
ไม่เอาใช่ไหม
งง ปิดคลิปตรงนี้ดีกว่านะคะใครว่าสนุกเม้นบอกด้วยนะบ๊ายบายค่ะ เกตกายบ๊ายบาย ว่า เหตุการณ์พลิกผันเนี่ย ราชินีกับทหารเป็นไงโดนจับแทน ตัดหัว
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย